ได้ข่าวว่า Zill มัน buff โหดขึ้นนะครับทุกคน เรื่อง passive ของตัวละครกับ Ultimate Skill ที่ cooldown ไวขึ้นนะครับ เรียกว่าแบบเลเวลตันเนี่ย ulti จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วิเองนะครับผม แต่ที่สำคัญเลย passive ของตัวละครมันเนี่ยตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาลองเล่น Zill นะครับผมในฐานะที่มันเป็นตัวละครหลักของผมในสมัยตอนแข่งที่ทุกคนต้องเกรงกลัว วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนทุกคนในการเล่น Zill ครับผมใน patch นี้ดูกันนะครับว่าผมจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนสำหรับ Zill แพทช์ใหม่นะฮะไปทีเลยนะครับผม ก็สำหรับ rune Zill ที่ผมใช้ในเกมนี้ก็จะเป็น rune ยอดนิยมเลยนะครับก็คือตีเรสามสิบสองนะครับผม Awake Spirit Stain นะครับผมส่วนพลังแฝงที่ผมใช้จะเป็นเซตนี้นะฮะ Endless Cycle Devourer Deadly Claw นะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเลือกก่อนนะครับว่าเราจะไปทำเลนไหนนะรู้สึกว่าเกมนี้แกร็กกับแวนจะฆ่าง่ายกว่าโอเมนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่ม blue จบล่างนะครับเราต้องตัดสินใจก่อนนะว่าเริ่มเกมจะไปจบไหนสำหรับ Zill นะถ้าตัวข้างบนเป็นตัวนิ่มๆอย่างฟลอเรนติโนอะไรเงี้ยก็ฆ่าได้เลยตัวละครอย่างโอเมนน่าจะยากไปเพราะงั้นเราฟาร์ม blue ครับ พยายามลากเข้ามาในพุ่มนะแล้วก็ปา skill ไปทางนี้สองตัวแต่ผมรู้สึกว่าแก๊กเขาน่าจะเข้าเลสผมแฮะ แล้วก็รีบกด blink ให้เร็วครับ passive จะได้ไม่หาย ตัวละครอย่าง Zill นี่การเก็บ stack ค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่าถ้าเราเลี้ยง stack เก่งเราจะ blink ได้แบบไม่จำกัดนะครับผมเรื่องความเร็วในการฟาร์มก็ยังอยู่ประมาณคงเดิมนะเดี๋ยวผมแท็กกลางเร็วเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า mage อยู่ล่างแล้วเขาน่าจะให้ผมด้วยแหละให้มากับคนดูด้วยนะ แล้วก็มาสอนเล่น Zill ประมาณ rank con นะครับผมสามสิบดาวประมาณนะฮะ Zill มันจะงงตรงที่เรื่องของ stack ที่เรามองไม่เห็นนะครับผมแต่ว่าเล่นบ่อยๆจะชินนะ เราจะจำได้อะพูดง่ายๆเล่นด้วยความรู้สึก โอเคฟาร์มไวได้เรื่องอยู่ก็อย่างนี้ใส่ได้เลยนะถ้าผมถึงระยะระยะแต่ไม่ถึง เอาปล่อยไปถ้าเมื่อกี้เขาแบบแหลมกว่านี้น่าจะตายเลย แท็กกลางครับยังไม่ต้องรองเท้ากันซีซีนะ เพราะว่ามีไอ้นี่ด้วยนะครับผม เฮ้ยต้องไปช่วยบนครับจบล่างไม่ได้แล้วดวงเขาจบบน เขาน่าจะเสียไปเยอะแล้วด้วย
First blood.
ถ้าโดดขี่หัวทันก็ตายครับดวง
You have defeated
เวลา combo ให้ใช้สองก่อนแล้วใช้หนึ่งนะครับ
Double kill.
มันจะได้ดึงดาบกลับมาไงจะได้ damage สูงสุดนะ combo นี้ รู้สึกว่ามวย flick ไปแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้โห
You have been defeated.
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ด้วงตอน ulti มันดึงผมมาตรงจุดศูนย์กลางด้วยเหรอผมตกใจเลยนะเนี่ยหรือว่าผมโดนผลักวะ
An enemy has been defeated.
โอ้ลืมไปนะครับว่าด้วงแผ่นนี้มันก็ buff มาเหมือนกัน โอ้แต่ ถ้าผมรู้สึกไม่ผิดเมื่อกี้เหมือนผมโดนด้วงดึงไปด้วยตอนผมโดนมงอ่ะเหมือนมันดึงผมไปตรงจุดศูนย์กลางไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองโดนอีกทีเลยเพราะว่าใน
An ally.
patch note มันไม่ได้เขียนไว้นะครับว่าแบบจะโดนด้วงดึงไปตรง
An ally has been defeated.
จุดศูนย์กลาง ถ้า ทำงั้นได้นี่เฟี้ยวเลย น่าสนใจมากครับสำหรับด้วง
An enemy has been defeated.
ตามไม่ทันนี่ ลงมาครับ หลบได้วะโทษที
Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
เป็นความลับเกมที่แปลกอยู่นะสำหรับ skill ด้วงแต่เดี๋ยวโดนอีกทีก็น่าจะ get ละ แวนมากด ulti รัวๆครับเผื่อเขา flick มาโอเคไม่มาเฮ้ยแผนล่างเว็บเดี๋ยวผมจะเอาเป็นสปุกกี้มาก่อนนะครับผมสำหรับ zill นะ เพื่อนเราก็จะมาถึงแล้วแต่ผมโดนแบนเบิร์ดชุดเดียวผมตายแน่เลย เอาเป็นว่าไม่ห้าวแล้วกัน อ้าวก็ไม่ได้ดึงไปจุดศูนย์กลางนี่หว่าใส่ผมโดนไอ้นี่นะครับผมโดนแรดผลักตอนช็อตบน ถ้ามันดึงเมื่อกี้นาตาย่าน่าจะต้องแบบมีโยกนิดนึงไงแต่นี้ไม่มีนะครับผมว่าผมน่าจะคิดเอง ข้างล่างสองตัว วันเดอร์อยู่ป่าวะโอเคผมน่าจะมาทันนะครับ ใช้สองก่อนแล้วใช้หนึ่งครับว่าติด ผมเป็น flicker ปล่อยมันไปครับ เพราะผมได้สปุกกี้มาพวกผมจะขึ้นเป็นมงกุฎเลยนะครับผมเพื่อเอาความแรงเวทไม่ได้แล้วเขาเห็นนะครับ เราเดินมาช้ากว่านิดนึงเขาน่าจะตายนะเขาน่าจะหิวบนแล้ว เอา กะเอาคีปแต่ได้คนนะครับนี่ตีบนไปดีกว่านะเพราะว่าผม skill หมดแล้ว สักพักใหญ่ๆเลยจะเล่นชุดนี้ได้แต่ได้แค่นี้ฮะ เมื่อกี้มันผมเห็นใครไม่รู้ใช้ flick นะครับ สิบสี่วิกดติ๊กให้เพื่อนรู้ด้วยครับว่าแบบ ulti กี่วิเพื่อนจะได้เล่นต่อ
An ally has been defeated.
กด เกิดมา ถอยมาเพื่อน ลองอยู่ขวา ตอนมงกลางก่อนก็ได้นะ แรงว่ะ โดนดึงนะเพื่อนโอเคได้มงกุฎแล้วครับเดี๋ยวผมขึ้นเป็นเรียต่อ เอาดูเลือดหน่อย จะได้แบบอยู่ยาวๆยังไม่จับ จับละจับแล้วผมเห็นละ ตบข้างหลังครับ ผมจะตายวะ โอเค
Double kill.
เหมือน ulti ไปได้สองตัวนะแต่เหมือนไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ฮะ
Shut down.
ดวงจะมา เกินไปเปล่าพี่ชาย
Has been defeated.
ตายค่ะสี่วิดวงน่าจะมาเล่นต่อวะเฮ้ยผมโดนดึงนะเนี่ย เฮ้ยโอเคเฮ้ยแต่ผมมี ulti อยู่ผมน่าจะได้ผมรอได้แหละช็อตเนี้ยเพราะด้วงน่าจะหิวผมนะ ไม่มาวะ เพิ่งตีตัวเล็กไปครับ อาจจะโผล่กลาง นี่ไง หิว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  เอา dark ได้นะเนี่ยจริง แต่ก็พอได้ ตรงกลางใส่ได้มีสามตัวตัวนิ่มอย่างนั้นเลยเออวันเดอร์ไม่อยู่อ่ะวันเดอร์นี่ตัวแบกทีมผมอยู่ผมต้องเล่นกับวันเดอร์นะครับ ไม่งั้นผมว่าผมไม่ไหวเอ้ยถ้าตรงนั้นมันมีแค่สี่ตัวเรากำลังไปถึงห้าต้องบวกนะตายไปหนึ่งแล้วด้วยผมว่ามีด้วงมาซ้อนอีกตัวหนึ่งถ้ามันโหม่งมาช็อตนี้ผมน่าจะฆ่าได้ ใช้ ulti แล้วหนึ่งครับไปใช้หนึ่งแล้ว ulti ulti แล้วหนึ่งอะไรล่ะ บิงออกโอ้โหกูยังตายอีกเลยนี่ด้วงมันแรงจังวะมันแค่มาโหม่งแล้วมันมันโหม่งแบบมั่วกลางวงนะทุกคนแต่มันโดนผมแล้วตายอ้าว แย่แล้ว เปลี่ยนใจวะสตาร์ฟไปวะเดี๋ยวตบไม่เข้า มันจะได้ถอยนะครับดวง เงินแม่งเท่าผมเดี๋ยว มีโอกาสที่เขาจะไปตี dark อยู่นะครับ ดวงมันตี dark ค่อนข้างไว กลางสามเฮ้ยกระสุนแสง dark ผมว่าละเปิด dark จริงด้วยให้งี้เขาอยู่บนนะมีโอกาสที่เราจะเจอตรงนี้แต่ว่าไอ้นี่น่าจะโดนโซโล่ตามเคยตรงข้างบนเนี่ยน่าจะมีดวงนะผมว่าละเฮ้ยจะตายแล้วด้วยนี่ว่า ตายครับ อันนี้เรียกว่าอ่านจากนิสัยนะนิสัยป่าชอบแพ็ค ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการอ่านเกมอะไรมากหรอก เพราะว่าผมก็ได้ดวงช็อตนี้มาหลายทีแล้ว อ่านค่อนข้างง่าย ulti cooldown ไวมากครับ late game สิบสี่วิ ใช้ได้เรื่อยๆข้างล่างหนึ่งตัวนะครับผมแสดงว่าจะมีอีกสองตัวก็คือด้วงเฮ้ยมวยตัวเดียวมวยตัวเดียว สวยวันเดอร์ คีบหมดด้วงจะเกิดเดี๋ยวด้วงเขาต้องมากันไม่บนก็กลางนะครับผมเรารอดักตบได้เลยครับ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมากลางเพราะว่าบนเคลียร์ไปแล้ว อ๋อเขาเสกบนมังกรก่อนครับเดี๋ยวเขาจะวิ่งมา กลางเนี่ยผมว่าแล้วเนี่ยแล้วเขาโมงดันสยาปุ๊บเขาก็ตาย ตอนนี้เราสองตัวแก๊กดึงไปแล้ว เฮ้ยเราเยอะกว่าเราสู้ได้โอเมนอ่ะ อันนี้ตัวเดียวนะครับผมตายฟรีแล้ว ผมสแต็กพลาดว่ะ ได้ กีกลางจะเข้าครับตอนนี้สองตัวเรียกว่า เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ เรียกว่าโมเมนตัมเกมกระแสค่อนข้างเทียมาทางเราตอนนี้ตีตีกลางได้ผมว่าจบได้เลยนะ มันเป็นมวยด้วย มี stack ครับ คลิปเรามี stack เราต้องมองดีๆนะตรงนี้เล่นได้ ฆ่าแก๊กเสร็จปุ๊บเอามวยครับ ตายกับกูเหอะโอ้โหไม่ตายด้วยโคตรโยนเลยโอ้ถ้าผมฆ่ามวยได้นี่โมเมนตัมเกมจะไปเรื่อยๆเลยนะคือทีมเราจะได้เยอะเลยอะ โอเคด้วงอยู่ล่างนะผมเห็นแวนเหมือนจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ คิดว่าผมน่าจะเจอแวนข้างบนแล้วถ้าด้วงอยู่ล่างก็แสดงว่าเฮ้ยอย่าบวกไม่ไหว ด้วงอ้อมมาแล้วโอเคเลยตายสอง ตายสาม
An ally has been defeated.
ตายกันยับยับเลยวะตรงกลางนี่อาจจะต้องรีบเล่นก่อนตอนที่ด้วงไม่อยู่นะ มี stack อยู่ตรงรถครับ
Onslaught.
สองทีดวงเล็งผม ต้องหลบครับ
Tower has been destroyed.
สองสี่
Shut down.
ไปด้านล่าง ทอยมีทอยยังไม่ขึ้นดาบแดงพอได้ อย่าตายนะเพื่อนคลิปล่างจะเข้าแล้ว เคลียร์ปุ๊บดิ่งออกสวย ตรงกลางจะเข้าต่อเตรียมเลย อย่างนี้ยืนอัตยาเกิดได้อยู่ ข้างหลังรถมี stack ครับ ปุ๊บออกสวย กระสุนแสงโดนด้วงอย่างนี้เข้าเลย
An enemy has been defeated.
มีเกิดมีเกิดโฟกัสให้ดี
An enemy has been defeated.
แวน ผมมีแข่งอยู่ ลบ
You have defeated an enemy.
โอ้เชฟ ulti flicker ปลดแข่งไม่ได้ด้วยเพราะว่าดูจากฮีโร่ทีมไฟแล้วเราไม่น่าสู้เขาได้ ก็ต้องเลือก trade สักตัวหนึ่งเฮ้ยดวงอยู่บนมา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 มีเคียวนะ นี่มันจะเอาตัวเล็กด้วย ตีมอน โอ้ดวงไม่ตายโอเคผมตาย ไม่เป็นไรแต่วันเดอร์กูแบกอยู่มาเด ซับไล่แครี่อะ รอลาวิวเลยตอนนี้ส่องให้ครับเผื่อเขายิงกระสุนแสงมาโดนดวงอะไรเฮ้ยไม่มี ตรงกลางเผื่อคาได้ดูแข่งเจ็ดวิเอาเลย ลบโอเค ใช้ฟิกไปแล้ว stack ติดอยู่สองตัว
Ally has been defeated.
แต่เอียงซ้ายแต่เจ็บหมดแต่วันเดอร์เกิด เฮ้ยผมมี ulti ว่ะโห ulti cooldown ไวจัดเฮ้ยมันมันเอียงแล้วมันเอียงแล้วมานี่มานี่มานี่มาเปิดนะเฮ้ยเปิดก่อน มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมาเปิดก่อนเดี๋ยวนี้ เฮ้ยกลับไปแล้ว ตบหนึ่งทีครับเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดโอ้แรงแรงแรงนี่ขนาดมีทอยนะเนี่ย ดู เอียงหลัง โอเคอย่างนี้เขาเสียซับนะครับเราน่าจะได้ก่อนเลย
Defeated an enemy.
ตรงนี้สองตัวโอเมนจับไปแล้ว โอเคขายรองเท้าไปเลยช็อตนี้ต้องนี่วะดวงแรงเหมือนเมื่อก่อนเลยตอนนี้อันตรายจัด สีเขียวไว้ กลางซัมมอนเอ้ยไม่มันนี้มาเสียก่อนปีนี้มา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 เคลียร์หน่อย ไม่ไม่ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่มาเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ก่อน เราต้องยาฉีดแม่งเลยก็ได้นะ เพราะสู้ผมไม่ได้แล้วครับดวงตอนนี้แต่เพื่อนกูโดนมงว่ะ สวยอยู่นะเนี่ยสวยอยู่นะเนี่ยได้ดวงนะเนี่ย
An ally has
เลือก target ให้เหมาะสม
You have defeated an enemy.
อย่าโลภใช้ ulti ครับถ้าเราเลือก target ได้ดีเราจะชนะไว้ ตรงกลางสามตัวเฮ้ยเอาเฮ้ยแก๊ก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 มวยแก๊กมวย ทันทันทันกูตบแรงมากเพื่อนกู ulti เร็วด้วย อือหือ มาออได้ปะ คลิปตัวนี้มี stack เข้าไป ตบไปสิบ stack รอใช้หนึ่งสอง ตบคลิป ระวังหมด ulti ลบหนึ่งที ตบไปหนึ่งออก แล้ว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 เรากูไปไหนวะเนี่ยมันจะจบแล้วนะเพื่อนมึงต้องมาแล้วสิวะ จะรอเล่นเกมหน้าเหรอ ตบไปโอเคชนะครับ โอ้โห เรียกว่าได้ใช้ประสิทธิภาพของตัวละครอย่างเต็มที่จริงๆนะครับสำหรับ Zill แพทช์ใหม่ เล่นได้จน late game เลยเนี่ยนะครับทุกคนจะเห็นแล้วครับว่า late game มันเมื่อก่อนมันจะตบไม่เข้าแล้วแต่เดี๋ยวนี้มันตบเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดปุ๊บมันแรงมากนะครับผม เห็นช็อตที่ผมตบโอเมนไหมในขนาดมีทอยนะ จริงๆ เอ็ม วี พี ก็ให้วันเดอร์แหละก็ไม่แปลกนะแม่งทำโคตรดีเลยเกมนี้ แต่ถ้าไม่มีผมก็บอกเลยนะว่ายากค่า ยี่สิบ ตาย หก assist สิบนะครับผมสำหรับ Zill เกมนี้นะ damage ก็ล่อไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเกมนี้ก็จะตึงๆหน่อยนะเพราะว่าแบกคอนดูคอมมานเดอร์นะผมก็ สามสิบ ดาวนะครับก็ต้องแบกให้ได้มากที่สุดแหละ